สวัสดีจ้าทุกๆคน Hi guys วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้าทุกคนจ๋าลูกชิ้นเนื้อเนาะบ่มีเนื้อใส่ดอกแต่ว่ามีลูกชิ้นใส่จ้าทุกคนจ๋าแล้วก็ใส่มื้อนั้นมีอ่าตุ๋นเครื่องในไก่เนาะเหลือจ้าทุกคนจ๋าก็เลยเอามาใส่นำกัน มาจ้าทุกคนมากินนำกัน อันนี้มีผักมีมะระอย่างเดียวจ้าทุกคนจ๋ามะระสดจ้ะมาจ้าทุกคนมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ อันนี้มาเต็มถ้วยเลยจ้ะทุกคนจ๋า ซดน้ำก่อน แซ่บจ้ะทุกคนจ๋ามาจ้ะ เส้นอืดเบิดแล้วจ้ะทุกคนจ๋า อืมเสียงรถเบรก <laughs> แซ่บแซ่บจ้ะทุกคนจ๋า น้ำซุปกระเด็นเข้าตา คำสุดท้ายเลยจ้ะทุกคนจ้าสิไปแล้วมันนี่ แซ่บๆจ้ะทุกคนจ๋าไปเลยจ้ะทุกคนจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋าสวัสดีจ้า